สวัสดีค่ะ EP ที่ 13 แล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มาร่วม Happy Birthday ให้กับดิฉันค่ะ เริ่มต้นจากคนแรกพี่เหมาเลยนะคะ วันที่ 24 ก่อนวันเกิด 1 วันค่ะ พี่เหมาพาดิฉันนะคะ มาเดินที่ปากคลองตลาดค่ะ พาดิฉันเข้ามาลึกๆในซอยเปลี่ยวนะคะดิฉันตื่นเต้นมากค่ะนึกว่าเธอจะพาดิฉันมาขายหรือมาให้ผู้ชายกระทำย่ำยี แต่เปล่าค่ะ มีคาเฟ่ลับๆ อยู่ในปากคลองตลาด น่ารักมากเลยค่ะ บรรยากาศชิลๆสบายๆนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ว่าในคาเฟ่นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้ยดิฉันก็ตื่นเต้นมากตอนพาดิฉันเดินเข้ามาในกลางตลาดฉันเห็นผู้ชายเข็นผัก ดิฉันได้กระเส่ามากเลยค่ะ นึกว่าพี่เหมาจะมีของขวัญทีเด็ดอะไรให้ดิฉันนะคะเปล่าเลยค่ะ พาดิฉันเข้ามาในคาเฟ่ลับๆนะคะ มาถึงเราก็มาเลือกเมนูอาหารที่เราอยากจะรับประทานนะคะ วันนี้ดิฉันกำลัง diet อยู่ค่ะเบาๆก็เลยรับประทานนิดๆหน่อยๆนะคะ ถือว่ามีเจ้ามือดิฉันก็ทานหมดละค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ สบายๆค่ะ ติดแอร์เย็นๆ ชาวต่างชาติเยอะมากเลยค่ะ ขอบอกร้านนี้ดิฉันคันกีโพลีคลินิกมากค่ะ มาแล้วนะคะน้ำ2แก้วนะคะ แล้วก็สลัดค่ะของดิฉัน ตามมาด้วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ ข้าวกับปลาทอด อร่อยมากเลยค่ะ แสงแดดอ่อนๆเบาๆนะคะ วันนี้วันแรกจบวันไปอย่างเบาๆค่ะ ที่นี่ Farm to Table ปากคลองตลาดค่ะ เริ่มแล้วนะคะ วันที่2ค่ะ วันที่ 25 ตรงวันเกิด birthday ของดิฉันพอดีเลยค่ะ วันนี้นะคะ น้องสาวนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะนี่เครือญาติของดิฉันเองค่ะ พาดิฉันมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนะคะ ปาร์ตี้ birthday ของดิฉันที่นี่ค่ะ Say Hay cafe and Bistro ค่ะ อยู่ที่สามพรานนครปฐมนะคะอุ้ยดิฉันเป็นผู้หญิงท่องเที่ยวค่ะ วันนี้ไปนู่นวันนั้นไปนั่นนะคะ บรรยากาศของเซเฮที่นี่นะคะ กว้างขวางสบายมากเลยค่ะ บรรยากาศจัดเป็นสวนนะคะ แล้วก็มีทั้ง indoor outdoor นะคะ และห้อง air condition เรามาเปิดดูเมนูกันเลยค่ะ อู้หูอาหาอู้หูน้ำนะคะ สารพัดแบบนะคะ อาหารสารพัดสไตล์ค่ะ วันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าดิฉันไม่ diet แล้วค่ะ ดิฉันจะถล่มน้องสาวดิฉันที่หน้ามืดไปเลยนะคะ วันนี้เรามากันเต็มที่เลยนะคะนำคุณแม่มา1คนนะคะ นอกนั้นเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานหมดเลยค่ะ เปิดเลยนะคะด้วยช็อกโกแลตนะคะ ต่อด้วย appetizer ค่ะ มันฝรั่งทอดนะคะ ลาบทอดค่ะ สั่งมาเลยอย่างละ2นะคะ แล้วก็ไก่ทอดงาคุณขาอร่อยมากค่ะบอกเลยนะคะ อันนี้แม่ดิฉันเขาเริ่มต้นด้วยข้าวผัดคะน้าปลาเค็มค่ะ เขาไม่รอคนอื่นเลยนะคะ อันนี้เป็นแซลมอนยำ ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยของฉันนะคะ อันนี้ยำแมงกระพรุน หมูผัดน้ำพริกเผาค่ะ ใบชะครามยำค่ะ สั่งเข้าไปค่ะสั่งให้สุดๆวันนี้ดิฉันไม่ยอมแพ้นะคะเนี่ยดูน้องๆดิฉันนะคะ ปลื้มปริ่มอิ่มหนำสำราญตามมาด้วยยำส้มโอค่ะคุณขา ดิฉันไม่ยอมแพ้แล้วค่ะอันนี้นะคะเป็นปลากระพง white sauce นะคะของดิฉันแล้วก็ summer salad ค่ะ คุณแม่ก็นั่งทานไปเรื่อยๆนะคะนู่นนี่นั่นก็ไม่ชอบกินส่วนอีด้านขวานี่โอ้โหลุยแหลกแจกสะบัดเลยค่ะดิฉันไม่อยากจะเมานะคะ แกงส้มเมลอนค่ะ กุ้งทอดซอสมะขามนะคะปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ ยังไม่จบค่ะหมูสับนึ่งไข่เค็ม นะคะ ดูบรรยากาศสิคะ น้องๆดิฉันลุยกันแหลกแจกเพจเลยค่ะ ไม่มีรูปดิฉันเลยนะคะเพราะว่าไม่มีใครสนใจดิฉันดิฉันถ่ายอย่างเดียวค่ะ เห็นไหมคะนางกระหน่ำกันแบบ หิวโหยมาก อ่ะปิดท้ายด้วยนะคะ birthday เบาๆร้องเพลงให้ดิฉันค่ะ สนุกสนานกันมากวันนี้นะคะ ในหมู่ครอบครัวของเรา ไม่มากไม่มายค่ะร้องเพลงจุดเทียนเสร็จเช็คบิล 5,000 กว่าๆเท่านั้นเองค่ะดูเจ้าภาพสิคะยิ้มแก้มปริเลยค่ะ2ชิ้นนี้นะคะชิ้นละ170กินแล้วบินได้ขึ้นสวรรค์ค่ะที่นี่ค่ะ Say Hay Cafe and Bistro นะคะสามพราน จังหวัดนครปฐม บรรยากาศโดยรอบนะคะกว้างขวางไม่ใช่จะมีแต่โซนอาหารนะคะเรายังมีโซนพักผ่อนค่ะ ที่นี่จัดเป็นเหมือนสวนสัตว์เล็กๆนะคะมีหงส์เยอะมากค่ะซึ่งเหมาะกับดิฉันนะคะสวยดังพญาหงส์และตรงนี้นกฟลามิงโก้ค่ะ มีสัตว์มากมายเลยนะคะเหมาะสำหรับเด็กๆมาเดินเล่นได้ในช่วงเย็นนะคะก็บรรยากาศแดดร่มลมตกนะคะก็มีมุมเบาๆสบายๆเป็นสวนสาธารณะนะคะให้ได้เดินได้เล่นนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันหลังจากที่รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยนะคะ ในบริเวณของร้านนี้ หงส์เยอะมากค่ะ ซึ่งแบบนั่งทานไปก็รู้ตัวเลยนะคะว่าดิฉันน่ะ สวยแบบนี้สวยแบบหงส์นะคะ เข้าใจใช่ไหมคะใครค้านดิฉันด่านะคะห้ามค้านค่ะวันนี้ขอให้ดิฉันสักวันหนึ่ง ปลาอโลวาน่านะคะเขาให้ดูเฉยๆค่ะไม่ใช่ไปจิ้มชี้แล้วก็จะเอาไปทานนะคะไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็นกน่ารักนะคะ เป็ดแมนดารินค่ะทางด้านในนะคะยังมีจิงโจ้นะคะมีแพะมีแกะมากมายอู้ดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะคุณขาดิฉันกินอิ่มแล้วนะคะดิฉันก็เริ่มหนังท้องตึงหนังตาหย่อนขึ้นรถแล้วค่ะก็ถ่ายให้ดูพอเป็นกระแสนะคะถ้าใครอยาก จะลองมาเที่ยวชมรับประทานอาหารที่นี่นะคะรสชาติอร่อยมากค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ต่อกันที่นี่ค่ะวันที่ 3 แล้วนะคะ จากบางแคไปศรีนครินทร์เลยค่ะ นัดกับพี่อู๊ดเอาไว้นะคะ วันนี้ชีเป็นเจ้ามือค่ะ ทุกอย่างชีจ่ายเริ่มจากร้านแรกเลยค่ะ ไมโลปั่นนะคะ ขนมจีบค่ะโอ้โหแบบไส้แน่นมากค่ะ แล้วก็มาที่ร้านนี้นะคะ ร้านประจำของชีนี่ค่ะ พี่อู๊ดของเรานะคะเชิดเชิดเลิศเลิศ สเต็กค่ะ แล้วก็สปาเกตตี้แฮมนะคะ นางจ่ายหมดค่ะ วันนี้นางต้องเป็นเจ้ามือให้ดิฉัน หลังจากทานเสร็จอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ นางพามากินปลาหมึกปิ้งค่ะ แล้วก็ให้ดิฉันเมา drink นะคะ กับบลูฮาวายปั่นนะคะ นางกล่าวว่าดิฉันเมาแล้วดิฉันได้ขายต่อได้เลยล่ะค่ะคุณขา วันนี้สุดท้ายแล้วนะคะกับหัวหน้าโกค่ะ หัวหน้าเก่าของดิฉันเองนะคะ จากบางแคมาพระราม2ค่ะ คุณดูสิคะดิฉันเป็นผู้หญิงเร่ร่อนขนาดไหน มาถึงพระราม2นะคะ เรามากินง่ายๆชิวๆค่ะ MK ซึ่งก็แปลว่า MK นะคะ อย่าแปลเป็นอย่างอื่นค่ะ หัวหน้าแล้วก็ หม่อมตู่นะคะ รวมทั้งหยกสี ดิฉันนะคะบอกเลยว่าดิฉันกระหน่ำมากค่ะดิฉันสั่งแบบดิฉันไม่สนใจใครทั้งสิ้นค่ะ วันนี้ขอดิฉันอิ่มหนำสำราญให้มีความสุขเถอะค่ะ ใครพลาดมาเป็นเจ้ามือนะคะ ก็ต้องโดนแบบนี้ละค่ะดิฉันบอกไว้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะดิฉันไม่เคยปราณีทุกคนนะคะ โดยเฉพาะผู้ชาย แต่ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันเลี้ยง Happy Birthday ของเอสนะคะ 4 วันรวดๆเลยนะคะ เอสจะพยายามทำตัว เป็นคนที่น่ารักแล้วก็สวยสดใสแบบนี้ตลอดไปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชมแล้วนะคะ คุณจะกดไลค์กดแชร์จะกดไม่กดก็เรื่องของคุณเถอะค่ะดิฉันไม่ได้ตื่นเต้นดิฉันไม่ได้ใส่ใจอะไรทั้งนั้นค่ะ ไม่ได้ต้องการกำลังใจอะไรเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ